สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาใน ไอ ดี หลัก เอ้ย พูดผิด ไอ ดี รองนะครับ มา อยากได้บอสมืด ไอ ดี นี้ผมยังไม่มีบอสมืดเลย ให้รีบเปิดกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนแล้ว จะหมดเวลาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดตอนสี่เอ้ยตอนตีสี่นะครับ รีบเปิดนะครับ ถ้าใครอยากได้ มาโอ้ยตู้กันบินก็ยังอยู่ ส่วน ส่วนกาชา point ดี จะไม่ได้แต้มแล้วนะครับ ถ้าเปิดด้วย ruby นี่จะไม่ได้แต้มแล้ว เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไปครับ จะไม่ได้แต้มแล้ว ตอนอัปเดตนะครับ ตอนอัปเดตมาใหม่ๆ มาเปิดกาชาเถอะ คลิปอัดไว้ล่วงหน้า มายี่สิบใบ ขอบอสมือเถอะ ไม่อยากเสีย ruby เลย เอาจริง ให้ได้บอสมือเถอะ ไอ ดี นี้ แต่ได้แล้วคนนี้สล็อต ไอ ดี นี้ แต่ ไอ ดี หลักผมไม่มี โอ้โห ไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไร เปิดหาใหม่ได้ ขอโคนี่สล็อต เอ้ย พูดผิด ขอ ขอบอสมืดนะ มีเกียร์โหดๆแล้ว เกียร์มายองเนส โอ้โห ไม่ได้เลยครับท่าน แต่ไม่เป็นไร มาเลย บอสมืดเถอะ ขอบอสมืด ไอดีนี้ยังไม่มีบอสมืดเลย ขอบอสมืด อือหือ เกลือครับ มา น่าจะรอบสุดท้ายแล้วแหละ ผมไม่อยากเปิดต่อด้วย ruby เลยฮะ เก็บไว้เปิดโคโลโบเดือนหน้า หรือเก็บไว้เปิดเกียร์เดือนหน้าดีกว่า มา รอบสุดท้ายแล้ว มาเลย รอบสุดท้ายจริงเถอะ มาเลย บอสมืด ไอดีนี้ออกยากมาก เอาจริง เกลือมาก เปิดให้ได้เถอะ บอสมืด โอ้โห โคนี่แชมเปญ ไม่ออกเลยครับท่าน อืม สงสัยต้องต่อด้วย ruby แล้ว ตอนแรกว่าจะไม่เปิดด้วย ruby นะ เอาไว้เปิดเกียร์ แต่ผมนี่คืออดไม่ได้เลยฮะ บอสมืดนี่กว่าจะมา กว่าจะมานะ บอสมืด ถ้าไม่แทรกกับตู้โคโลโบนะ ถ้าไม่แทรก ถ้าไม่มาแทรกกับตู้โคโลโบ มาเลย เปิดต่อด้วย ruby ออกมา โอ้อย่างเกลือ เอาเถอะ ruby มา อีกสองครั้ง หมดตัวแล้ว มาเลย อยากได้บอสมืดมากไอ้ดีนี้ อุ้ยเบาล็อก เฮ้ย อยากได้บอสมืด แต่ได้เบาล็อก เออเออโอเค ได้อยู่ แต่ว่าไม่มีเกียร์รองรับ โอ้โห ดวงดีมากเลย ได้เบาล็อก มา ขอบอสมืดเถอะ หรือว่าจะไม่เปิดต่อแล้ว คิดก่อน มาขอขอเปิดต่ออีกแล้วกัน ห้าสิบรูบี้ มาไหนๆก็ได้บาวล็อกแล้ว ขอบอสมืดเลย โอ้โห บอสมืด โอ้ยดวงดีซอน โวตโอ้โหหลังจากเปิดได้บาวล็อกแล้วเปิดได้บอสนอกกฎหมายไอดีรองผมโอ้โหดวงดีจัดคิดถูกนะที่เปิดด้วยรูบี้มาเปิดกาชากันต่อที่ ไอ ดี ตัวบินนะครับมา ขอให้ได้เถอะ ไอ ดีรองผมได้แล้วโอ้ย ดวงดีจัดเลยในคลิปเดียวทั้งบาวล็อกทั้งบอสมืด ได้ครบแล้ว แล้วก็โคดี้สล็อตด้วย ไอ ดี รอง ได้ครบหมดแล้ว มา ไอ ดี นี้ยังไม่ได้สักตัว มาเลย ขอได้เถอะ มาเถอะ ไอ ดี นี้ต้องได้แล้วแหละ เผื่อมีบางคนถามว่าพี่ไม่เปิดไม่เก็บไว้เปิดเชนซอแมนเหรอเก็บไม่ได้ครับอู้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยดวงดีดวงดีทั้งสองไอดีเลย โอ้ยังไม่ตั้งตัวเลยครับท่าน วอด ใบเดียวออกเฉยที่เปิด ที่เปิดหลายรอบแล้วตอนนั้นอ่ะเปิดไม่ออกเลย มาเปิดได้ตอนนี้เฉย